ที่เขาบอกว่า Freelance บางคนเนี่ย
ค่ะ
ลืมกำพืชตัวเอง
เราสอนหนังสือเนี่ยถ้าเราไม่เคยลงมือทำเราจะสอนลูกศิษย์เราไม่ได้พอเวลาเราบอกให้เด็กๆปัจจุบันเนี่ยคนเดี๋ยวนี้เขาอยากทำหลายอาชีพถ้าอาจารย์ก็ยังไม่เคยทำแล้วจะให้ไปแนะนำเด็กๆมันเกิด
อืม อืม
question mark
Freelance มี2ส่วนครับท่าน ส่วนแรกคือทำแล้วได้ตังค์
อ่า
กับส่วนที่ 2ทำแล้วฟรีฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเป็นเรื่องที่อาจจะบอกว่างานประจำ ทุกคนมีอยู่แล้วนะอาจจะบอกอาชีพเรานี่แหละโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่หลากหลายนะ แต่งานประจำอย่างเดียวพอหรือเปล่า นะครับอาจจะมีงานเสริม การเสริมมันก็มีหลายประเภทอีก แต่ไอ้คำที่เราได้ยินกันบ่อยๆเอ้คุณไปทำอะไรคุณ งานนี้ทำประจำหรือเปล่า มีคำว่า Freelance อีก มันคืออะไรนะ Freelance เอ๊ะมันงานอิสระหรือเปล่างานอะไรหรือเปล่า วันนี้เราต้องมาพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ ผู้ที่คลุกคลีอยู่ในเรื่องนี้ สองท่านนะครับสวัสดีครับจันหญิงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจันโก้
สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยลองบอกนิดนึงที่เราจะพูดกันเนี่ยไอ้เรื่องของ Freelance
ค่ะ
ไอ้งานประจำเรารู้อยู่แล้วนะอาชีพต่างๆนานาเนี้ย Freelance เนี่ยมันเป็นยังไง
ให้หญิงตอบก่อนแล้วกันนะคะถ้าในความคิดก็คือถ้าเป็น Freelance เนี่ยมันก็คือเหมือนอาชีพที่เราแบบอิสระค่ะอาจารย์แบบเหมือนทั้งเวลาทั้งเรื่องของการจัดการในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทำนองนี้ค่ะ
Freelance นั่นว่าไง
Freelance มี2ส่วนครับท่าน
นั่นไง
ส่วนแรกคือทำแล้วได้ตังค์
อ่า
กับส่วนที่2ทำแล้วฟรีฮะ
เฮ้ยทำแล้วฟรีไม่มีหรอกมันเรียก Freelance
ก็มันมี Freelance อยู่ไงฮะเพราะว่า
มีฟรี
มีฟรีอยู่ด้วย
อ่า
ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคือ เรารับงานมานอกเหนืองานประจำเนี่ยบางครั้งเราก็ได้ตังค์บางครั้งเราก็ไม่ได้ตังค์
ค่ะ
ผมถือว่าเป็น Freelance ทั้งหมดครับท่าน
ถืออย่างนั้นเลยเหรอ
จริงครับจริงครับแต่ว่าเรามีความสุขกับการทำไงทั้งสองอย่าง
ไอ้ Freelance ที่ไม่ได้เงินเนี่ยมันเป็นลักษณะของจิตอาสาเป็นลักษณะของอาสาสมัครอะไรอย่างนั้นมากกว่าไหม
ไม่นะครับบางทีเรามีศักยภาพมีความสามารถที่จะทำในสิ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมมีความสามารถในการออกแบบ ก็มีคนมาให้ที่ช่วยออกแบบให้หน่อยโอเค เราก็ให้เขาไป
ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง
ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งแต่เรา
อืม
เอาผลงานของเราเป็นตัวตั้งว่าเราได้สามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วย เวลามีอะไรถี่ๆมาเราทำบ่อยๆเนี่ยครับมันถือว่าสร้างความเชี่ยวชาญแก่ตัวเรา
อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า Freelance นี่ก็คืองานอิสระนี่แหละ
ถูกต้องครับ
มันอาจจะมีทั้งได้เงินไม่ได้เงิน
ค่ะ
Freelance มันก็ไม่ใช่อาชีพรองเนาะ
Freelance เหรอ หลายคนอาจจะใช้เป็นอาชีพรองได้
ถ้าได้เงิน
ถ้าได้เงิน ครับแต่สำหรับผมเนี่ยก็แบ่งเป็นสองส่วนไงท่านคือ อาชีพรองเราก็ได้ตังค์ อาชีพที่สิ่งที่เรารักเราก็ทำมันไป
คราวนี้อาชีพรองหรือว่า Freelance นี่ก็แล้วกันนะงานอิสระเนี่ยบางทีมันไม่เกี่ยวพันกับอาชีพโดยตรงของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำแตกต่างไปเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยพวกนั้นก็แสดงว่ามีความสามารถที่อาจจะบอกว่านอกเหนือเป็นงาน อาจจะบอกก๊อกสองหรือบางทีก็ไปเรียนรู้ใหม่อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
สำหรับผมเนี่ยถ้านอกเหนือไปจาก ความสามารถเดิมที่มีอยู่เนี่ย
เอาความสามารถเดิมคุณมีอะไรบ้างอ่ะยกมา
ก็หนึ่งสอนหนังสือนะครับสองมี
อ่า
graphic design
อ่า
สามเรื่อง communication ทั้งหมดนะฮะเช่นการตัดต่อนู่นนี่นั่นเพราะ
อ่า
ค่ะ
มันมาทางสายนิเทศครับท่าน
เอาละอันนั้นก็คือทักษะที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้
ถูกต้องครับ
สมัยปัจจุบันเขาก็เรียกว่า hard skill
ถูกต้องครับ
นะมีทักษะต่างๆนี้ และไอ้ตัวที่เป็น Freelance อะไร ของคุณเมื่อกี้นะ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับไอ้ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้แล้วแต่คุณเนี่ยคุณน่ะ Freelance ของคุณน่ะ
Freelance ผมคือ ช่วยภรรยาทำขนมเค้กครับ
นั่นไง
ไอ้ตรงนี้ <laughs> คุณใช้ hard skill หรือ soft skill
ใช้ soft ฮะเพราะว่าคนที่เป็น
soft ใช่ไหม
hard ก็คือภรรยา
เขา
ใช่ไหม
อืม
เก่งกว่าคุณแน่นอนเรื่องสูตรเรื่องอะไรต่าง
เขาเก่งกว่าแน่นอน ผมไม่รู้เรื่องเลย
แต่คุณไปช่วยเขาตรงไหนแพ็กเกจเหรอ
ผมช่วยหนึ่งช่วยชิม ถ้าผ่านผมไม่ได้เนี่ยอร่อย
ค่ะ
เฮ้ยคุณพูดเป็นเนี่ยคุณเป็นลิ้นเทวดามั้ง
จริงครับจริงครับ คือผมเป็นคนที่จริงๆแล้วทานอะไรเนี่ย
เลือกนะ
ยาก ทานแล้วเลือก
โอ้ไม่ใช่สักแต่ว่ากิน
โอ้โหท่านก็พูดแรงไปนะ <laughs> สักแต่ว่ากิน
ลิ้นจระเข้หรือเปล่าคะ
คือผมจะไม่คนเป็นคนไม่ทานหวาน
อ๋อ
พอทำขนมเค้กมันจะมีขนมเค้กหลายแบบไงขนมเค้กที่ทำตามสูตรเดิมเนี่ยมันก็จะหวานของมันไป
ค่ะ
แต่เราเนี่ยไม่ทานหวานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่านผมไม่ได้เนี่ยคนที่ไม่ชอบทานหวานเนี่ย
อื ม
เพราะฉะนั้น Freelance เรื่องของการชิมอาหารเรื่องของการช่วยภรรยาเนี่ย Freelance เนี่ยคุณได้มาจากตรงไหน
สุดยอด ครับ ได้มาจากเรียนรู้ร่วมกับเขานั่นแหละครับ ก็คือ
แล้วคุณใช้ soft skill
ครับ
ด้านใดบ้างชิม
ชิมหนึ่งนะ
ออกมารสชาติ
สองคือบรรจุภัณฑ์
อ
แพ็กเกจนี่นะ
ืม
packaging นะครับทำยังไงให้ถูกที่สุด
อืม อืม
ค่ะ
สวยที่สุด
ค่ะ
สองอย่างนะฮะ packaging แล้ว
อืม
ก็ควบคุมตัว Product ให้อยู่ในสภาพดีที่สุด
แต่การเงินคุณไม่ได้แตะหรอกเชื่อเหอะ
อ่า <laughs> อันนั้นเรื่องใหญ่อะ
ได้ไหม
คือ
ค่ะ
ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวครับท่านครับ
นั่นเนี่ยแต่ความสุขใจ
ออกแบบ ออกแบบก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
บุญคุณได้ไหม
อ่า
บุญคุณ
บุญคุณได้ไหมถ้าสมมติว่าจะทะเลาะหรือจะว่าอะไรต่างๆบอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่ทำให้นะ
ผมก็ต้องทด ไม่ละครับผมก็ต้องทดแทนเขาด้วยครับเพราะว่าเขาให้ความรู้ในเรื่องของเบเกอรี่มา
โอ้นี่
วันหนึ่งถ้าผมได้
โห
สามีกตัญญู
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอด
วันหนึ่งถ้าไม่ได้อยู่กับเขาเนี่ยผมจะได้สูตรมาเรียบ
ยกยกนิ้วเลย อ่ะ
นะ
<laughs> เฮ้ย
เพราะ
มีคิดต่อด้วยว่าวัน
ใช่
จะได้สูตรมา
หนึ่ง
พอได้สูตรปุ๊บคุณกะบีบคอเขาตายเลยเหรอ
ก็ต้องค่อยๆไปครับท่าน เราค่อยๆค่อยๆทำให้เขาไม่อยากอยู่กับเราก็ได้ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคุณมีแฟนใหม่
อ่า
สมมุตินะนี่สมมุติเป็นแบบ
อันนี้ไม่นับเป็น Freelance นะท่าน
สมมติอันนี้ไม่อันนี้เริ่มไม่ใช่ Freelance แล้วค่ะ
สมมุติไง
ครับครับ
สมมุติว่าคุณมีแฟนใหม่เนี่ย ไอ้ทักษะที่เกิดจากการที่คุณเป็น Freelance ช่วยภรรยาตลอดจนกระทั่งคุณเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็น hard skill เลย นะความรู้ทักษะเยี่ยมมากเลยเนี่ย คุณสามารถถ่ายทอดให้แฟนใหม่ซึ่งไม่มีความรู้เรื่องของขนมเค้กเลยได้ไหม
คือถ่ายทอดคงได้ครับอยู่ที่ว่าคนนั้นเขาจะรับด้วยหรือเปล่า เพราะบางทีเขาอาจจะไม่ถนัดกับเรื่องการทำให้ตรงนี้อาจจะไม่ชอบ
ค่ะ
คุณก็ไม่ถนัดนะตอนแรกอะ
เอ่อ เอ่อ
แล้วคุณทำไมคุณต้องทำเพราะถูกบังคับเหรอ
งั้น งั้นก็ต้องบอกเขาว่าถ้าทำแล้วได้ตังค์นะ
<laughs> อ่า
อ่า ถ้าทำแล้วได้ตังค์นะอยากได้ตังค์อยากได้ตังค์ไหมเรียนดู
อ่ะมาทางนี้บ้าง hard skill ของคุณเนี่ยแน่นอนสอนเก่งอะไรต่างๆทั้งหมดนะ
ค่ะ
เรียนนิเทศศาสตร์มาปฏิบัติได้ฝึกเด็กได้เรื่องต่างทั้งหมด
ค่ะ
ไอ้ soft skill ที่อาจจะบอกใช้เป็น Freelance เลยเนี่ยหรือบางทีคุณก็อาจจะเอา hard skill ที่คุณมีอยู่อะ
ค่ะ
ทักษะที่มันรู้นะคุณไปทำเป็น Freelance อย่างอื่นก็ได้เพราะฉะนั้น Freelance คืออะไรของคุณ
ถ้าถามถึงตัวหญิงเองอะคือ Freelance ที่ปัจจุบันเนี่ยทำอยู่ก็ต้องบอกว่าในความคิดหญิงก็เมื่อกี้คุยกับอาจารย์โก้ไปว่าหญิงมองว่าในยุคนี้คนเรามันก็อาชีพเดียวมันก็ไม่พอแล้วอะค่ะท่านแล้วก็หญิงก็มักจะคิดอยู่เสมอว่าการที่เราอย่างสมมติเรามี hard skill เรื่องการสอนเนี่ยค่ะเราจะทำ Freelance อะไรได้บ้างพอฟังอาจารย์โก้เมื่อสักครู่หญิงก็นึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นพิธีกรค่ะ
อืม
จากงานฟรีค่ะพี่โก้คือไม่มีแบบไม่มีเงินเลยนะคะท่านแบบว่า
อืม
ใครที่แบบเห็นว่าเราพอจะมีความสามารถเขาก็แบบชวนเราไปทำเป็นงานแต่งงานบ้างงานวิชาการบ้างเราไปหมดเลยค่ะงานฟรีเพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนั้นนะคือเราได้พัฒนาทักษะของเราจริงๆแล้วมันเป็นเวทีที่เราได้ฝึกฝนพอเราทำไปเรื่อยๆมันเริ่มมีคนจ้างงานค่ะ
อ่า
จ้างงานเราให้เราแบบได้มีโอกาสไปทำงานหลายๆอย่างนะคะเริ่มมีจ้างงานเริ่มมีให้เสื้อผ้าหน้าผมมีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยเริ่มเรารู้สึกว่าเราพัฒนาสิ่งตรงนี้มาจาก hard skill ที่เรามีแล้วทำให้เรามีอาชีพที่เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากสิ่งที่เรามีอยู่ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วมันสนุกค่ะ
อ่า ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ Freelance ของทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
คนนั้น Freelance อาจจะต้องถูกบังคับไม่ทำตาย
ไม่เต็มใจครับเต็มใจครับเต็ม
นะ
<laughs>
ใจ
แต่ทีนี้ Freelance ต่างๆตรงนี้
ค่ะ
ทักษะมีแล้วอะไรต่างๆมีแล้วเลือกได้แล้ว
ค่ะ
งานนี้จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางทีก็บอกงานนี้ ไปก็ถูก นะถ้ามองในแง่ตัวเงินนะงานนี้แพงงานนี้บริษัทเขาเสนอมาต่างๆตรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี้มันเริ่มเกิดเมื่อไหร่
ถ้าถามว่าโอ้โหก็นานแล้วนะคะท่านตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปี55ค่ะ 2555ค่ะ
อืม อืม
คือเริ่มจากแบบทุกอย่างที่แบบเราสามารถทำได้หมดเล็กๆน้อยๆเราทำหมดเลยค่ะแล้วก็เริ่มมีเหมือนกับมีคนจ้างงานแล้วเขาก็ให้ค่าตัวแบบก็คือเราไม่ได้มี rate ค่าตัวนะคะก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าของงานว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่
อืม
ซึ่งถ้าเรารับได้ก็ไม่มีปัญหาก็คือลองทำดูเพราะว่างานบางงานเนี่ยมันจะเป็นเสาร์อาทิตย์
ตอนแรกเนี่ยรับน้อยๆก่อนใช่ไหมน้อยก็รับ
ค่ะ น้อยก็รับค่ะอาจารย์
แต่ตอนหลังนี่น้อยไม่รับ
รับค่ะ <laughs> มันจะมีเพดานแบบน้อยๆก็รับ เริ่มมากขึ้นก็รู้สึกว่าฉันดูไอ้นี่ขึ้นก็เริ่มต่อรอง แต่ตอนนี้ค่ะทุกอย่างคือรับหมดค่ะ จะถูกจะแพงจะอะไรทุกอย่างคือโอกาสค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า Freelance บางคนเนี่ย
ค่ะ
ลืมกำพืชตัวเอง
อ่า
นะก็เริ่มขยับไปสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกำลัง
ค่ะ
ติดตามเราอยู่เนี่ยฟัง คำถามนี้ดีๆนะครับซึ่งท่านฝากผมถามเนี่ย คำถามทั้งสองท่านก็คือว่า เขาจะค้นพบที่เขาจะไปทำ Freelance นอกจากอาชีพประจำแล้วเนี่ย วิธีการจะค้นตัวเองให้พบว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้ตรงนี้จนทั้งยึดเป็น Freelance เป็นอาชีพอิสระได้เนี่ย อาจารย์โก้บอก กับท่านผู้ชมหน่อย
ก็รักมันหรือเปล่าล่ะครับ
ต้องรักเริ่มต้นตั้งแต่รักก่อน
คือ รักกับชอบไม่เหมือนกันนะ คือชอบเนี่ยก็คือไปทดลองทำ
ค่ะ
ชอบที่จะทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอันนั้นมันมีความหลากหลายได้ เนี่ยชอบที่จะทำขนมเค้กก็ไปลองทำดู ชอบที่จะทำไอ้นู่นไอ้นี่นั่นก็ลองทำดู แต่พอเจอความหลากหลายเข้าไปหลายๆครั้งแล้วเนี่ยเราจะเจอตัวเองว่าอ๋อฉันอยากทำไอ้เนี่ยบ่อยๆนั่นแปลว่า
หมายความว่าหลายอย่างแล้วก็เลือกเอาจัดลำดับเอา
แล้วก็เลือกเอา ใช่ครับแล้วเราจะเจอความรัก
โอเคได้ความชอบและความรักแล้ว
อืม
ครับ
จากนั้นอะไรอีก
จากนั้นก็คือทำให้มันเชี่ยวชาญเหมือนกับที่อาจารย์หญิงพูดมาสักครู่นี้บอกว่าไปเป็นพิธีกร
พิธีกร
มีเวทีเยอะๆรับน้อยๆแล้วก็รับเยอะๆมากๆอะไรเนี่ยครับแต่ว่าเราได้ฝึกฝนความเชี่ยวชาญในความเป็นพิธีกร
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคนมีความรู้พื้นฐานอย่างอาจารย์หญิงอยู่แล้ว
ครับ
ศัพท์ปัจจุบันเขาก็เรียกว่า up skill
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับหรือลืมไปหมดแล้วเอา re skill ก็แล้วกัน
Reskill
หรือไม่มีความรู้เลย เป็น new skill ที่เราจะเรียนรู้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ทักษะใหม่ๆต่างๆตรงนั้นอ่ะเรียนรู้แล้วอะไรอีกไหม
เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนรู้ชอบรักลงมือทำ
ต้องทำเลยอย่ามัวรีรอ
ลงมือทำปั๊บเราจะรู้สิ่งที่เราจะรู้ต่อไปแล้วเป็นประโยชน์กับเรามากเลยคือ learning by mistake คือเราพอลงมือทำปั๊บลองผิดลองถูกไปเลยครับ
เดี๋ยวลองผิดลองถูกเหรอ
แต่วิธีการลองผิดลองถูกตอนนี้มันง่ายครับท่านคือ อยากทำอะไรอยากรู้อะไรนะเปิด YouTube เปิดอะไรดูปั๊บเอามาทำ
ค่ะ
ทดลองทำดูเลยแล้วเราจะรู้ว่าบางทีใน YouTube เนี่ยบอกเราไม่หมด
อาจารย์หญิงมีเสริมอะไรไหมกรณีที่สมมุติว่าคนเขาอยากจะบอกท่านผู้ชมบอกเฮ้ยฉัน อยากจะทำงานต่างๆตรงเนี้ยอยากเป็นพิธีกรอย่างอาจารย์หญิงเนี่ย จนกระทั่งได้เงินน่ะพูดง่ายๆทำไง
ของหญิงคือหญิงจะคิดอย่างนี้ค่ะคือเริ่มต้นเนี่ยอยากทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันเราสนใจ เราชอบเรารักแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้โอกาสเราต้องทำทุกอย่างเลยคือโอกาสมันอาจจะไม่ใช่ของทุกคนนะคะอาจารย์คือบางทีโอกาสมันเหมือนแบบมีเยอะๆมากเลยแต่ว่ามันไม่รู้ว่าโอกาสนั้นมันจะไปอยู่ที่ใครแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หญิงได้โอกาสหญิงก็คือกล้าที่จะทำ
อืม อืม อืม
คือถ้าสมมติอาจารย์บอกอ่ะอย่างวันนี้ถ้าอาจารย์บอกว่าหญิงมาคุยตรงนี้นะหญิงบอกมาค่ะ
อืม
ลองดูก่อนไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยว อาจารย์จะบอกเองว่าได้หรือไม่ได้เป็นยังไงเราก็จะได้เรียนรู้จากตรงนั้นทีนี้
แต่วันนี้ต้องได้นะเพราะท่านผู้ชมดูอยู่นะต้องสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนะ
โอ้อันนี้คือ มาเต็มที่แล้วค่ะคือเราก็รู้สึกว่าโอเคคือถ้ามีโอกาสเราต้องกล้าเราต้องมั่นใจเราต้องลงมือทำถ้าเราไม่ลงมือทำอ่ะหรือว่าถ้าหญิงไม่ทดลองหรือว่า
อ่า
เตรียมตัวเองมาเพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็น่าจะไปต่อไม่ได้ในความคิดหญิงนะคะ
ซึ่งตรงนี้นะถ้าเราดูแล้วเนี่ยรายการของเราไม่มีสคริปต์
ค่ะ
มีแต่หัวข้อแล้วก็ถามสดสดสดเราได้ความจริงใจให้กับผู้ชม
ครับ อืม
นะแต่ท่านนั่งมาอ่านทีละข้อละข้อแต่ละอันเนี่ยผู้ชมบอกเอ้ยเตรียมมาอย่างนี้มันก็พูดได้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ประสบการณ์ที่พูด
ครับอันนี้เดี๋ยวท่านขอเสริมตรงนี้นิดเดียวได้ไหมครับ
อ่า
เรื่องโอกาส
ค่ะ
คือโอกาสมันก็มีสองแบบเหมือนกันนะโอกาสที่คนอื่นให้เรา
ค่ะ
กับโอกาสที่เราหาเอง
ค่ะ
แสวงหา
แสวงหาเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญเท่าๆกัน
ค่ะ
นะครับใครที่ให้โอกาสเราเนี่ยอย่าปฏิเสธเลย
ค่ะ
แล้ว เราคนคนนั้นจะบอกเราเองคนที่ให้โอกาสเราจะบอกเราเองว่า เราควรจะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนอย่างไร
ค่ะอันนี้จริงค่ะอันนี้จริง
ซึ่งตรงนี้นะเรื่องการแสวงหามันก็จำเป็น
จริง
ครับ
จำเป็นค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่านอนรออยู่ว่าของตายฉันเรียนนิเทศศาสตร์มาไงๆก็ต้องฉันอันนี้คือขายของเก่าอ่ะ
จริงค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าถามหญิงว่าเมื่อกี้พอเราได้โอกาสใช่ไหมคะแต่ว่าเราอ่ะแบบเหมือนไม่ได้โปรโมตตัวเองหรือไม่ได้บอกว่าฉันชอบอะไรฉันถนัดอะไรหรือฉันเก่งอะไรคือเราจะมาอยู่ของเราคนเดียวโดยที่คนอื่นไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ยิ่งถ้าอาจารย์บอกว่ายิ่งเป็น
อืม
Freelance อะค่ะมันยิ่งต้องเปิดตัวเองว่าเราเชี่ยวชาญอะไรเราชอบอะไรเราถนัดอะไรเราเก่งอะไรแล้วมันก็จะมี feedback กลับมาแล้วเราก็ต้องเช็ค feedback ด้วยว่างานที่เราไปทำอ่ะวันนี้จะมีคนกดไลค์กดแชร์เราเยอะไหม
ซึ่งตรงนี้ไงมันก็กลายเป็นประเด็นที่ว่า บางครั้งเนี่ยหลายคนก็อยากทำ Freelance นะ
ค่ะ
แต่เขาบอกโอ้โหการตอบสนองจากตลาดจากคนอื่นจากลูกค้าไม่มีเลย ทำให้เขาท้อ
อ่า
มันทำยังไง
ถ้าโดยส่วนตัวหญิงอะในงานที่เราทำประจำแล้วก็มีอาจจะมีงานที่เป็นงานอาชีพที่สองที่สามเนี้ยค่ะหญิงอะทดลองผิดทดลองถูกด้วยตนเองคือหญิงใช้วิธีการโพสต์ในออนไลน์ของตัวเองค่ะแล้วก็จะมีช่องทางที่เป็นเหมือน
อืม
Facebook Group ลองดูก่อนว่าเราลองโพสต์สิ่งที่เป็นเรา
เขาโอเคไหม
เขาโอเคไหมเขา feedback มายังไง มีคนเห็นเราไหมปรากฏว่ามันมีคนเห็นเราจริงๆก็คือคนที่เขาสนใจในสิ่งที่อาจารย์หญิงเป็น เขาก็ติดตามแล้วก็ติดต่อแล้วก็ดู feedback ว่างานที่เราทำอะค่ะมันมีผลตอบรับยังไงมีคนมาคอมเมนต์ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้วิธีนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอีกวิธีหนึ่งคือมันมีการโพสต์ในช่องทางต่างๆที่เป็นฟรี
อืม
เพื่อให้เราได้โอกาส ลองเปิดโลกดูถ้าไม่มีคนติดต่อเราเลยก็ไม่เป็นไรค่ะแต่อย่างน้อยเราได้ลงมือทำเพื่อเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยตรงไหนบ้างที่มันเป็นโอกาสหรือช่องทางของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ไอ้ตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นทางตรงที่จะไปสู่อาชีพอื่นๆนะ
ค่ะ
ไปทั้งหมด อาจารย์วรัตน์
ครับ
มันมีทางลัดไหม หลายคนเนี่ยอยากรวยเร็วอยากเก่งเร็ว Freelance ต่างๆตรงนี้โอ้โหเงินเข้ามาเป็นเพราะว่า อายุน้อยร้อยล้านไอ้ตัวต่างๆเหล่านี้กระตุ้นอยู่อะ
โอโอ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยผมอยากไปทางลัดอะท่านผู้ชมบอกเฮ้ยถ้าฉันรอไปทางตรงนะฉันต้องไปเรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มเนี่ย มันยากแล้ว ช่วยเสนอทางลัดให้หน่อย
ไปทางตรงก่อนครับท่าน
แล้วไปหาทางลัดเอาเหรอ
ถ้าเรารู้ว่าทางตรงไปทางไหน
ค่ะ
อืม
แล้วเราไปมาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยทางตรงนี้มันช้าเนาะ
อืม
ระหว่างทางที่เราไปทางตรงอะเราจะเจอทางลัด
อืม
เช่นผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับถ้าเราจะนั่งรถจากที่นี่ไปที่ สนามหลวง
ค่ะ
เรานั่งรถเมล์สาย
33
33 มันก็ตรงไปสนามหลวง
อ่า อ่า
แต่ว่าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันช้ามันร้อนอ่ะ มันไม่สะดวกเราหาทางลัดด้วยการเฮ้ยวันนี้เราไปแท็กซี่ดีกว่า
อืม
แต่คุณต้องรู้ทางตรงก่อนอะว่าจะไปเป้าหมายที่ตรงไหน
เนี่ยซึ่งตรงเนี้ยหมายความว่าบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องลงทุนนะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมนั่งแท็กซี่สบายใจไปถึงเร็ว
เย็นด้วย
เย็นด้วย
<laughs>
แล้วไปถึงตรงนั้นต้องคิดว่าเฮ้ยและไอ้ค่าแท็กซี่ที่มันเปลืองเนี่ย เราไปถึงจุดหมายตรงนั้นแล้วเนี่ยมันคุ้มนะมันเกินคุ้มนะ
ค่ะ
มันทำอะไรต่างๆคือคิดต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
อ่ะขอบอกทางลัดหน่อย
ทางลัดเหรอคะ
เฮ้ยเธอมีแน่บางทีนะหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามารายการนะ
<laughs> ค่ะ
ที่มาก่อนเนี่ยสวยเนี่ยทำอะไรก็ได้
อ่าค่ะ
เขาใช้ความสวยของเขาเนี่ยเป็นทางลัด บางคนก็สื่อสารดีเก่งมีความจริงใจ
ค่ะ
อย่างคุณดาวที่มารายการเราเมื่อก่อนเนี่ยก็บอก
อ่าค่ะ
ยิ้ม
ยิ้ม
นะใช้เรื่องของยิ้มเนี่ยเป็นบันไดที่ไปสู่ทางลัดเขาบอกไอ้คนนี้อัธยาศัยดี ก็ไปสู่จุดมุ่งหมายได้เร็ว
ค่ะ
ของหญิงใช้อะไรบ้าง
ของหญิงของหญิงใช้เคล็ดลับคือความเป็นกันเองค่ะอาจารย์
อืม
คือเวลาที่เราไปที่ไหนอะเราจะสร้างความเป็นกันเองแล้วมันเป็น character ที่แบบว่าถ้าจะมองถึงคนภายนอกหรือว่าคนที่ร่วมงานเราเขาจะรู้สึกว่าเอออาจารย์หญิงแบบเป็นคนง่ายๆคุยได้สะดวกแบบว่าไม่แบบไม่ได้มีพิธีต่อพิธีรีตองแล้วก็มีความจริงใจ
อืม
คือเรารู้สึกว่าอันนั้นนะคือทางลัดที่บางเรื่องงานบางงานเนี่ยเราก็จะได้งานต่อไปเรื่อยๆเพราะ character ตรงเนี้ยที่มันเป็นเหมือนจุดขายของเราด้วยแล้วมันก็เป็น shortcut ที่ทำให้เราเข้าถึงคนที่เราไปคุยได้ง่ายขึ้น
นะทีนี้เรื่องของทางลัดทุกคนตอนนี้ท่านผู้ชมก็กำลังสนใจแล้วฉันจะทำแล้วนะ
ค่ะ <laughs>
ลองบอกนิดหนึ่งเพื่อเป็นแรงจูงใจสักนิดได้ไหมว่า งานประจำเนี่ยมันก็มีเงินเดือนมีค่าตอบแทนเนี่ย
ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าเดือนละเท่าไหร่ Freelance ที่ทำเนี่ย ถ้าเป็นฟรีก็ต้องพยายามคิดเป็นตัวเงินมานะเป็นตัวเงิน อันนี้ไม่เกี่ยวกับภาษีที่จะต้องเสีย
ค่ะ
หญิงที่ทำเนี่ยคิดแล้วเนี่ย Freelance ที่ทำเนี่ย มันรายได้ สักประมาณเดือนละเท่าไหร่
ถ้าถามถึงรายได้เนี่ยประมาณขั้นต่ำก็น่าจะประมาณ5,000
อืม
อย่างต่ำเลยนะคะเพราะว่าเราทำงานประจำมันจะมีห้วงเวลาที่เราสามารถไปทำได้บ้างมันอาจจะไม่ใช่แบบทุกเวลาที่เราจะทำแต่ว่าอาชีพของเราอย่างเราทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาตัวเองได้หมายความว่าเราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่หลักอะค่ะของเราที่มีอยู่แล้วเราลองดูซิว่าเราจะบริหารจัดการเวลาตรงนั้นได้ไหม
อืม อืม อืม
อาชีพ Freelance หรืองานที่ทำเนี่ยก็น่าจะได้อย่างต่ำ5,000ขึ้นไปค่ะแต่บางทีบางเดือนเนี่ยก็อาจจะก็หลายหมื่น
อืม
ค่ะก็หลายหมื่นบาททีเดียวค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยพอได้มาก็ภูมิอกภูมิใจเนาะ
ภูมิใจค่ะอาจารย์
มันเป็นน้ำพักน้ำแรงที่เราพัฒนาฝีไม้ลายมือจนกระทั่งสามารถเป็น Freelance เลือกได้
ค่ะแต่สิ่งที่หญิงมองว่ามันได้มากกว่านั้นคือหญิงสอนหนังสือ แล้วการที่เราสอนหนังสือเนี่ยถ้าเราไม่เคยลงมือทำเราจะสอนลูกศิษย์เราไม่ได้พอเวลาเราบอกให้เด็กๆปัจจุบันเนี่ยคนเดี๋ยวนี้เขาอยากทำหลายอาชีพถ้าอาจารย์ก็ยังไม่เคยทำแล้วจะให้ไปแนะนำเด็กๆมันเกิด
อืม อืม
question mark ค่ะท่านเด็กก็จะถามอ้าวอาจารย์เขาอาจจะไม่พูดออกมา หรือบางคนก็กล้าที่จะพูดออกมาทำอ้าวอาจารย์ไม่เคยทำอาจารย์รู้ได้ยังไง
น่ะ
เพราะฉะนั้นหญิงก็เลยถือคติว่าถ้าเราจะสอนนักศึกษาเราอะโดยเฉพาะหญิงสอนบริหารธุรกิจอะมันก็สอนการจัดการอาจารย์ไม่เคยทำได้ยังไงอาจารย์ต้องเคยทำ
อืม
แล้วพอเวลามาเล่าให้ลูกศิษย์เราฟังต่อให้งานนั้นมันจะฟรีไม่มีเงินแต่มันมีความคุ้มค่าเรื่องของ
อืม
สิ่งที่มันได้คือความรู้ค่ะ
อ่ะอาจารย์โก้
ครับรายได้ใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs>
รายได้
เฮ้ยต้องนับหมดนะ
นับหมด
เดี๋ยวผมจะเขียนใบรับรองไปแล้วก็ไปให้ภรรยาดูนะเฮ้ย
คือ ครับ
<laughs> ยากแล้ว
ถ้าจะดีไซน์ตรงนี้แพ็กเกจเนี่ยเท่านี้นะ
เออฮะเออ
ถ้าคุณจะคิดว่าชิมเนี่ยอาชีพชิมเขามีนะ
ครับครับ
ครั้งหนึ่งต้องเท่าไหร่อะไรต่างๆเท่าไหร่เดือนละประมาณเท่าไหร่
โอเค รายได้เนี่ยถ้า ผมมีรายได้จาก Freelance ในสองทาง
อืม
ก็คือการเป็นวิทยากร
ค่ะ
ซึ่งเดือนหนึ่งก็น่าจะได้รับเชิญอยู่ประมาณสัก2-3 ครั้ง
อืม
อืม
ตามหน่วยงานส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยงานรัฐ
หน่วยงานรัฐใช่ค่ะ
ซึ่ง มันก็ได้ไม่เยอะหรอกครับชั่วโมงหนึ่งเต็มที่ 1,200 บาท
อ่าจริงจริง จริง
อืม
นะฮะไปวันหนึ่งก็ได้
ค่ะ
7,200 นะครึ่งวันก็
ค่ะ
อืม
3,600สมมุติเราไปสักเดือนละ2ครั้งตามที่ค่าเฉลี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยตรงนี้ก็จะได้ประมาณสัก 14,000 15,000 โดยประมาณนะครับ
อืม
ส่วนค่าขนม
ส่วนกับที่ภรรยาขนมนี่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
ส่วนค่าขนมเนี่ย ส่วนค่าขนมเนี่ย
ต้องคิดแบบนักธุรกิจนี่อย่าคิดแบบสามี
นะ
คิดเงินกับภรรยานะงั้นคุณจะอดเลย
โอ้
พอตอนแรกบอกไม่ได้เงินแต่ว่าต้องคิดแล้ว
ถ้าขนมหมายความว่ามีทั้ง
ต้องคิด
in kind in cash อยู่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
โหเยอะนะ
น่า
นั่นไง
เยอะอะคิด ต้องให้เวลาผมไปคิดก่อนครับท่านว่าโหมันมีค่าชิมค่าออกแบบแพ็กเกจ
อืม
ค่าขับรถไปส่งของ ค่าน้ำมัน
โหเยอะเยอะ
เยอะเลยล่ะ
เยอะเยอะเยอะเอาเป็นว่าถ้าดูยอดบิลในแต่ละเดือนที่ภรรยาที่บ้านทำออกไปแล้วก็ผมเห็นบิลอยู่นะฮะ
อ่ะ
เดือนหนึ่งเนี่ยมันตกประมาณสัก
โอ
อืม
60,000 บาท
ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
คุณจะคิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่คุณไม่มีโอกาสที่จะได้ไปแตะเงินตรงนั้นเลย
ได้แต่นิดเดียวครับท่าน
แต่ตรงนี้
นิดเดียว
แต่เสร็จปั๊บก็เป็นของเขาเลยฮะ
นะ แล้วมันอาจจะมีว่า
ครับ
พอต่อไป มีอะไรก็ตามสมมติว่าอะไรจะไปแบ่งแยกกันสิน สมรสสินอะไรนะด้วยกันเนี่ยคุณแบ่งได้นะอันนี้ คิดจะแบ่งไหม
ไม่คิดจะเลิกครับท่าน
อ่าโอ้ยสุดท้ายยอมอ่ะ
ตอบได้ดีโอ้โหเนี่ย นะ เสียดายครับวันนี้เวลาหมด นะครับเราก็คงจะคุยกันแบบว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ Freelance ตกลงทำยังไงฉันจะทำอะไรยังไง วันนี้ได้ ข้อคิดแบบพื้นฐาน ครั้งต่อไปเราจะมาเจาะกันเลยว่า การเป็นพิธีกรที่ได้เงิน นะการที่ทำขนม นะเป็นอาชีพรองเป็น Freelance นี่แหละแล้วทำส่งเนี่ยมันได้อะไรยังไง คราวหน้าก็จะเชิญคุณโก้และภรรยา
ว้าว
แล้วก็ทางต่อไปก็หญิงและสามี นะครับมาคุยกันต่างๆตรงนี้
อาจารย์ค่ะหนูโสดค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะพอทำ Freelance เนี่ยมันไปแย่งเวลา
อ่า
ส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะว่า Balance of Life เนี่ยนะครับมันสำคัญมากๆตอนนี้ นะครับ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าท่านผู้ชมอยากรู้ต่อแน่นะครับยังไงก็คอมเมนต์เข้ามา หมดเวลาจริงๆครับเรา3คน ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ